รีวิว Ibis Styles Tokyo Bay ค่ะ มีรถรับส่งดิสนีย์แลนด์ด้วยนะคะ พอเราเช็คอินแล้วพนักงานก็จะให้เราเลือกเครื่องดื่ม แล้วก็อุปกรณ์ใช้ในห้องตามที่ต้องการเลยค่ะ หยิบตามสมควรค่ะ อุปกรณ์ครบครันมีแปรงสีฟันของเด็กๆด้วยค่ะ เราจองมาห้องแบบ three single bed นะคะ ก็จะเป็นสามเตียงค่ะ เตียงสามารถดึงมาชิดกันได้ มีโต๊ะ มีทีวี มีอุปกรณ์ตามปกติ
ที่นอนของเราค่ะ ที่อันนี้แต่ว่าเราจะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ
อ่าเข้าไปสิคะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่กดค่ะ แล้วก็จะมีอ่างนะคะ แล้วก็จะมีฝักบัว นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นล้างมือแก้วสวยมากเลยค่ะ
มีผ้าเช็ดตัวให้ไหมคะ
น้องอ๋อ อ๋ออยู่นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ
มีไดร์เป่าผมด้วยใช่ไหมข้างล่าง โอเค
ได้เป่าผมอ๋อได้เป่าผมอยู่ด้านล่างค่ะ
มีเซฟ ตู้เย็นกาต้มน้ำครบค่ะ มาดูรายอาหารเช้ากันบ้างนะคะ อาหารเช้าเรามาจ่ายเพิ่มวันที่เช็คอิน ผู้ใหญ่ สองพัน เยน เด็ก หนึ่งพัน เยน ส่วนน้องวาวาฟรีค่ะ ตรงนี้เป็นมุมของเด็กๆค่ะ มีมัชเมลโล่แล้วก็ช็อกโกแลตฟองดูด้วยน้องนานา น้องวาวาชอบมากค่ะ อาหารหลากหลายคุ้มราคา แต่น่าจะไม่ใช่ทางของครอบครัวเราค่ะ มาทำครัฟเฟิลทานเองค่ะ เขาจะมีตัวเครื่องกำหนดเวลาให้สองนาที เราก็กดตามตัวเครื่องเลยค่ะ พอเสร็จแล้วก็มารับครัฟเฟิลไปทานเลย ตรงนี้เป็นเครื่องทำแพนเค้กค่ะ โบกโบกมือ เครื่องก็จะทำให้เลย พอทานข้าวเสร็จก็จะพาเด็กๆมาเดินเล่นข้างนอก รอรถรับส่งไปดิสนีย์แลนด์ค่ะ รถรับส่งก็จอดอยู่ตรงที่น้องวาวากำลังวิ่งไปเลย โรงแรมจะรับส่งตามตารางเวลาของโรงแรมนะคะ เราเดินทางรอบเวลา แปดโมงยี่สิบนาทีค่ะ ถึงดิสนีย์แลนด์แล้วก็เดินเข้าไปกันเลย เราเดินทางรอบ แปดโมงครึ่งนะคะ คนเต็มรถเลย รถก็จะมาส่งตรงหน้าทางเข้าดิสนีย์แลนด์ เราก็เดินเข้าไปง่ายๆเลยค่ะ จบการรีวิวค่ะ